สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการรันโปรเจกต์ Next.js นะครับใน DirectAdmin นะ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมีตัวโปรเจกต์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผม gen มาจาก เอ ไอ นะครับทำด้วย Next.js นะครับนะ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีตัวของ DirectAdmin นะครับ ที่สามารถรัน Node.js ได้นะ ซึ่งของทางค่ายเทพคลาวนะครับสามารถทำได้นะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้า บาทนะครับ แล้วก็แพ็คสูงสุดเนี่ยแค่ สามสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่โปรเจกต์ของตัวเองครับ สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า server.js ขึ้นมาครับผม แล้วก็เอาโค้ดนี้ไปวางนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับนะ ช่วงต้นผมลืมบอกไปนะว่ามันต้อง build ก่อนนะครับ build ก่อนที่จะลงโฮสต์นะ เอาให้มันมี .next อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยลากลงโฮสต์ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราอัพไฟล์นะครับ ลงไปที่ตัวโฮสต์ครับ โดยที่ผมจะไม่อัพโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็พวกไฟล์พวกนี้ผมจะไม่อัพลงไปนะครับ ผมก็จะทำเป็นไฟล์ zip นะครับ แล้วก็ให้ไปที่ตัว DirectAdmin ของเราครับ ไปที่ File Manager นะครับ แล้วก็เราจะวางตัวโปรเจกต์ไว้ที่ไหนนะครับอ่ะผมขอวางไว้ที่ ผมขอสร้างโฟลเดอร์สักหนึ่งโฟลเดอร์ครับ ชื่อว่า my app แต่นี้ผมไม่ใช้นะ ผมก็จะลบทิ้งเลย ผมก็จะอยู่ที่อ่า subdomain นะครับ test next นะครับ dot เทพ cloud shop นะครับ แล้วก็ my app นะ ผมก็จะเอาตัวของไฟล์ zip เนี่ยลากลงไปเลย เสร็จแล้วก็แตกไฟล์ครับ หลังจากที่เราทำทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ตัวหน้า Control Panel ครับ หรือว่าหน้าหลักของมันนะ หน้า main นะ เลื่อนหาตรง Setup Node.js Application ครับ หรือว่า Setup Node.js App นะครับ อันนี้ผมเคยทำไปแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่าโดเมนนี้ผมยังไม่มีไม่มีหน้าอะไรนะครับนะ ก็ create application ครับ ตรงนี้ให้เลือกเวอร์ชันของ Node ตัวเองนะครับ แล้วก็ให้ปรับตรง application mode เนี่ยให้เป็น product นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่อยู่นะครับของแอปพลิเคชันนั้นนะ ของแอปพลิเคชัน Next.js ของเรานะครับ อย่างของผมนะครับก็จะอยู่ที่โดเมนนะครับโดเมน test next เทพ cloud shop นะครับ แล้วก็ public นะครับ my app นะครับ แล้วก็ให้เลือกครับว่าจะให้หน้าเว็บเนี่ยมันไปแสดงที่ไหนนะครับ ผมจะเป็น test next เทพ cloud shop นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ให้รันครับก็คือไฟล์ server.js นะ กด create ครับ หลังจากที่ create เสร็จแล้วนะครับ ก็กด run npm install ครับ จากนั้นก็รอนะครับ หลังจากที่มันขึ้นสีเขียวแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เราลองเข้าเว็บดูได้เลยครับ แล้วมันก็จะได้หน้าเว็บแบบนี้มาเรียบร้อยนะครับ หลังจากทำอะไรเสร็จแล้วนะครับ